สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามวอเตอร์คราฟต์ปทุมธานีนะครับ ซึ่ง อี พี เนี้ยผมจะพามารู้จักกับ SEA-DOO SWITCH และรุ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือรุ่น SEA-DOO SWITCH Cruise นั่นเองนะครับ ซึ่งทางบริษัทสยามวอเตอร์คราฟต์เนี่ยก็ได้นำรุ่นนี้นะครับมาจัดจำหน่ายและมาเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าออปชั่นเรือลำนี้เป็นแบบไหนนะครับ และเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับว่า feeling การขับขี่นั้นเป็นแบบไหนครับ เราไปดูกันเลยครับ และสำหรับ SEA-DOO SWITCH Cruise นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซีซี นะครับ สองร้อยสามสิบ แรงม้า ความยาวตัวเรืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ฟุต ความกว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตรนะครับ ท้องเรือเป็นแบบ ที ไอ นะครับ เป็นแบบ สาม ท้องเลยถ้าเราเห็นนะครับ วัสดุตัวเรือเป็นแบบโพลีเทคนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับ ยืดหยุ่นและซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ตรงนี้มาดูจุดแรกเลยก็จะเป็นไฟนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสีแดงสีขวา ทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยเราจะรู้ว่าเอ่อเราขับขี่สวนเลนเนี่ยควรจะหันไปด้านไหนนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นกฎระเบียบของการเดินทางน้ำนะครับ มีจุดนี้นะครับเป็นจุดติดเชือกนะครับ และนี่เขาออกแบบมาให้เป็นโปร่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยเขาต้องการให้วัสดุทั้งหมดนะครับมีความน้ำหนักเบามากๆนะครับ และจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด เติมน้ำมันนะครับ ตัวนี้ สามารถจุน้ำมันได้ หนึ่งร้อยสิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดเติมน้ำมันช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ปิด การดีไซน์ของเขานะครับ ออกแบบมาให้มันดูโปร่งใสนะครับ เวลามองเนี่ยมันก็จะดูสบายๆหน่อยนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้ และในจุดท้ายนี้นะครับ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาดู เป็นบันไดสามารถขึ้นจากทางด้านหลังได้นะครับ แต่เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยเขาจะมีมาให้ลักษณะประมาณนี้ เวลาเราจอดเล่นน้ำเราสามารถปีนขึ้นด้านหลังนี้ได้นะครับ มานะครับ เก็บ ตรงนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถวาง accessory เสริมได้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ของลิงก์นะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบเจ็ตตัวนี้นะครับ เขาจะมีทีมแท็บมาให้นะครับ นี่คือวัสดุ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบนตัวเรือนะครับ ว่าออปชันเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันสวิตช์เนี่ยมันสวิตช์ยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยตัวนี้มันออกแบบมาให้เราสามารถปรับเปลี่ยน layout ได้หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันเจ๋งยังไงนะครับ trailer นะครับที่เขาให้มากับรุ่นนี้เขาจะมีบันไดขึ้นมาให้นะครับจุดแรกตรงนี้เป็นที่เก็บสมอก่อนเลย เราสามารถเอาสมอนะครับ ใส่เข้าไปตรงช่องนี้ได้ ซึ่งเขาออกแบบมาให้ติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ เดินขึ้นมา เปิดเวลาเปิดข้างหน้านะครับ ให้ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับค่อนข้างจะง่ายเพราะมันน้ำหนักเบานะครับ และนี่ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเขานะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยน แล้วคุณจะสามารถวางตรงไหนของตัวเรือได้หมด เพียงแค่นะครับ คุณ ดึงตัวล็อกนี้เขาจะมีตัวล็อกมาให้นะครับผมจะลองทำให้ดู ตัวล็อกแล้วก็ยก ออกมานะครับ เพื่อมาติดตั้งตรงจุดนี้ก็ได้ ย้ายเข้ามานะครับ ลงล็อก ปึ๊บแค่นี้เองเลยครับ แล้วก็ดันตัวล็อกเข้าไป นั่งสบายมากๆ ผมชอบเบาะเขานะ เบาะเขามีความนุ่มมากๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นแบบ marine grade เลยนะครับ ไม่เปื้อนนะครับ ถึงจะเปื้อนเราก็สามารถ ขัดออกได้นะครับ นี่เขามีสัญลักษณ์ SEA-DOO มาให้แบบนี้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ และจุดนี้ก็เป็นในส่วนของ ออปชันนะครับ สามารถคุณสามารถปรับเปลี่ยนตรงไหนของตัวเรือก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับไปได้หมด ซึ่งตัวนี้จะเป็นแผ่นยางนะครับ ปิดนะครับทำให้เราเวลาเดินเนี่ยมันก็จะนุ่มนะครับ เราสามารถไปวางตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้นะครับ หรือว่าโต๊ะมาวางตรงนี้ได้นะครับ ก็มีออปชันให้เยอะมากๆนะครับ แต่เนี้ยแล้วก็มีโต๊ะตัวนี้มาให้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แค่ดึงตัวล็อกสองตัวนะครับ ออกแค่นั้นเองนะครับ เป็นออปชันลิงก์นะครับที่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะกางโต๊ะให้ดูด้วยว่าเขากางได้แบบไหนนะครับ และในจุดนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้ก่อนเลยเขาจะเป็นตัวที่ เราสามารถเก็บอุปกรณ์ได้นะครับ เปิดออกมาลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เขามี ที่เก็บของตรงนี้มาให้นะครับ ถ้าแพนมานะครับ เขาจะมีตัวนี้นะครับเป็นสำหรับ วางโต๊ะนะครับเป็นเสาวางโต๊ะตัวนี้นะครับมีมาให้ รวมถึงไฟนะครับไฟจอด เขามีไฟจอดมาให้แบบนี้ด้วยเราสามารถเอาไปติดตั้งนะครับด้านหลังท้ายเรือได้นะครับ มันมีไฟแบบนี้มาให้เลยนะครับ เจ๋งไหมแถมมาให้เลยนะครับ คอนโซลนะครับตัวนี้จะเป็น เอ่อ handling นะครับจะเป็นแบบเจ็ตสกีเลยตรงนี้นะครับก็จะมี โหมดการขับขี่มาให้ด้วยกันสามโหมดมี Sport Touring Eco นะครับและที่สำคัญนะครับมี วี ดี เอส มาให้อีกด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีระบบ IDF เพราะเรือรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเจ็ตนะครับทำให้ระบบ IDF ที่เขาติดตั้งมาเนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะครับมี Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับและรวมถึง Slow Mode นะครับปุ่มด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะมีการบอกในเรื่องของน้ำมันนะครับรอบความเร็วนะครับและสามารถบอก range ได้ด้วยว่า เราสามารถเดินทางได้อีกกิโลเมตรครับ สมมุติเราเติมน้ำมันเต็มถังไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเราสามารถเดินทางได้กี่กิโลเมตร และรุ่นนี้นะครับ top speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ยังมี option ในส่วนของ Garmin มาให้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมี Garmin มาให้เลย ตัวนี้เป็นแบบ touch screen นะ เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง เขาก็จะมีสามารถ เป็น audio นะครับของ brp นะครับเขาจะมีลำโพงให้สองตัวนะ จะอยู่ด้านทางด้านหน้าเนี่ย ทางด้านหลัง นี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บนะครับ อุปกรณ์เล็กๆนะครับ มี ยู เอส บี มาให้นะครับ นี่มี ยู เอส บี มาให้ด้วย สะดวกสบายในการใช้งาน อันนี้กุญแจครับ ก็จะเป็นแบบ touch screen เลยนะ โอเค มีแตรมาให้นะครับ นี่ผมลองบีบแตรมีแตรมาให้นะครับ มีสวิตช์ไฟมาให้นะครับ อันนี้ เขาจะมีไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับ เราสามารถเปิดไฟนี้ก็เป็นไฟสองทางข้างหน้าและข้างหลังนะครับ นี่มีมาให้นะครับ โอเค นั่งสบายนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของเอ่อกัปตันนะครับ คนขับ เราสามารถเมื่อเราต้องการปรับขึ้นมานะครับ เราสามารถดึงปุ่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ นั่งประมาณนี้ก็สบายนะครับสำหรับคนที่ตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าต้องการแบบ นั่งมองวิวกว้างๆนะครับ มีมาให้นะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ ตัวนี้ เอ่อ standard เนี่ยเขาจะให้หลังคามาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยนะ แต่อาจจะต้องถ่าย ดูรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พวก option พวกนี้ถ้าใครต้องการนะครับทำหลังคายาวปิดทั้งลำเนี่ย ก็สามารถซื้อ accessory เสริมได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีรางมาใส่ให้เรียบร้อยเลย นี่ก็เป็นข้อดีของ Switch นะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ layout ต่างๆ ได้หมดว่าคุณอยากทำแบบไหน option ลิงก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด กระติกเก็บของถังน้ำมันสำรองโต๊ะอันนี้เขาก็มี option มากมายนะครับมาให้ นี่ก็เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่เขามีโซฟาตรงนี้นะครับมีที่วางแก้ว ชอบแบบนี้นั่งสบาย สมมติว่า เราต้องการปิดลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มีตัวล็อกดึงเบาะขึ้นนะครับ และที่สำคัญเบาะแต่ละตัวนะครับ สามารถเก็บของได้อีกครับ เพียงแค่คุณดึงขึ้นมาประมาณนี้ นี่เก็บของใหญ่มาก เยอะไหม ทุกตัวเก้าอี้ทุกตัวสามารถเปิดเอาของใส่ได้นะครับตัวนี้ ทำให้คุณรู้เลยว่าโอเคมันสะดวกสบายจริงๆนะครับ เขาออกแบบมาได้ดีมากๆ นี่คือความกว้างนะครับของ SEA-DOO SWITCH นะครับ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็น จุด service นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ส่วนฝามาลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นห้องเครื่องนะครับ เป็นห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้เขามี blow off มาให้ด้วยนะสำหรับที่เรือเราไปจอดตากแดดแล้วเกิดมีไอน้ำมันขึ้นมานะครับ เราสามารถเปิดสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเรือเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซีซี นะครับ และให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้า ห้องเครื่องค่อนข้างใหญ่นะทำให้เวลาเรา service ดูแลรักษาง่ายมากๆจริงๆนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ย ไม่ได้มีความจำเป็นในการที่จะต้อง service อะไรเยอะเลย เราแค่เข้าศูนย์บริการนะครับ เช็คระยะตามกำหนดนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถดูแลได้ง่ายๆเลยนะครับ และใต้เบาะนี้นะครับเขามีถังดับเพลิงเล็กๆมาให้อีกด้วยนะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับ สามารถนะครับจุผู้โดยสารได้ถึง เก้า คนเลยนะครับ แล้วรองรับน้ำหนักนะครับได้ถึง หกร้อยเจ็ดสิบกว่าโลเลยนะครับ กำลังเอาเรือลงนะครับ ซึ่งก็เอารถที่ลงง่ายๆนะครับ ตัว น้ำหนักของตัวเรือนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีระบบ IBR นะครับ ตัวนี้ผมใช้ IBR อยู่ก็คือ Intelligent Brake and Reverse นะครับทำให้เราถอยหลังได้อย่างง่ายนะครับ รวมถึงการเบรกก็ทำได้ง่ายเช่นกันนะครับ นี่ครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาก็จะบอกน้ำมันนะครับ ชั่วโมงการใช้งานนะครับ ระบบเกียร์เนี่ยผม forward นะครับ นี่ผมพอกำเบรกปุ๊บจะเป็นระบบเป็น R นะครับพอปล่อยก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ trim นะครับ ก็คือ วี ดี เอส นะครับ สามารถปรับได้ว่าให้หัวเรือสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับ ก็สามารถช่วยในการออกตัวได้นะครับ แล้วก็มีรอบเครื่องยนต์นะครับ เวลาที่เราขับนะครับและนี่ก็เป็น safety ของเขานะครับ จะเหมือนกับเจ็ตสกีทุกอย่างเลยแล้วก็ควรใส่ safety ไว้นะครับ นี่นะครับเราปรับมาที่ range นะครับเขาจะบอกว่าเติมน้ำมันตอนนี้น้ำมันนะครับ อยู่ที่สามขีดวิ่งได้อีกสามสิบสี่กิโลนะครับ ตัวนี้น้ำมันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบลิตรนะครับ feeling ท่านั่งสมมติว่าผมนั่งแบบนี้รู้สึกว่าเอ่อเมื่อยนะครับ หรืออยาก เอ่อให้มันสูงขึ้นเราก็ปรับเบาะตัวนี้ขึ้นมานะครับทำให้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง feeling ดูนะครับว่าการขับขี่เนี่ยมันเป็นแบบไหน